Morning ค่ะ วันนี้มาเที่ยวกันนะคะ วันนี้ไปสเปนค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ ยึฟ
Dans 100 mètres, tournez à gauche sur boulevard du Nord.
ใกล้จะถึงแล้วจ้า ใกล้จะถึงสเปนแล้วนะจ้า จะเข้าเขต อยู่ในเขตฝรั่งเศสอยู่นะคะตอนนี้ นี่เขตฝรั่งเศสค่ะ นี่เห็นไหมคะ ภูเขาข้ามไปนี้ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นสเปนละ ตอนนี้เราหยุดพักนะจ๊ะ หยุดพักเข้าห้องน้ำ ห้องท่า ถ่ายรูปธรรมชาติ ธรรมชาติมากเลยค่ะ ตอนนี้ เข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ ป้ายแผนที่
Tournez à gauche sur avenue du Général de Gaulle.
เราเข้าเขตสเปนแล้วนะจ๊ะตอนนี้ หนทางคดเคี้ยวมาก ดูบ้านเรือนสองข้างทาง ดูภูเขาลูกใหญ่ ถึงแล้วล่ะค่ะ เราจะแวะจอดทานข้าวกันแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นห้าง ร้านค้า หาที่จอดรถกันค่ะ สิ่งแรกที่จะไปตามคือเมนู แคบหมูค่ะ ที่นี่เขาขายแคบหมูเยอะ เรามาซื้อแคบหมูกันวันนี้ แล้วก็ขนม มีขนมขายที่สเปนอร่อยอร่อย Oui, il est parti.
นี่เลยค่ะ ตอนนี้มาถึงตัวเมืองแล้วจ้ะ ตัวเมือง bossots ค่ะ เห็นไหม Viens.
Ah, ça va mieux avec le d'arriver. J'ai mis les chaussettes.
Oui, vous mettre saucette comme ça.
Non, ça n'est pas haut. C'est chaud.
On va traverser. ร้านค้านะ ร้านค้าขายของ ผู้คนเยอะแยะค่ะ วันนี้วันศุกร์ด้วย ทุกร้านเปิดหมด วิวภูเขาสวย สปาเกตตี้ซอสดำ นี่เลย ชีส นี่น่ากินนะคะ มีสลัดด้วย นี่อะไร ซอสสีเขียว
C'est serpent noir.